ผมไม่กินกาแฟเลย แต่ถ้าง่วงเนี่ยจะต้องกิน
เอาวันนี้ครับ มื้อเที่ยง มี
เดี๋ยวผมจัดเลยพี่อาจารย์ เป็นเป็นข้าวที่อร่อยมาก ของการอบรมผู้ช่วยสส
ปลาแห้งนั่นเองนะครับแล้วก็มีน้ำพริกนะครับ โอ้โห ผัดเติมเคียง ครับตามด้วย อะไรครับซี่โครงพะโล้ แกงไตปลา
อันนี้แกงไตปลาใส่กุ้งด้วยค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นนะครับแกงไตปลาใส่กุ้งของแปลกท่านที่ชอบง่ายๆอาหารถ้วยเดียว เป็นก๋วยจั๊บนะครับ
ไปจ้าครับ
ครับโอ้โหน่าทานครับ
รับอะไรเพิ่มไหม
ครับเอากระเหลาอย่างเดียว บรรยากาศการรับประทานอาหารครับ เรียบง่าย ธรรมเนียมที่นี่ครับจะเหมือนกันอย่างครับ ลูกศิษย์อาจารย์ ร่วม ฉัน กินห้องเดียวกัน ทุกวิชาเป็นไงโอ้โหหมดแล้วครับกินเร็วมากครับโอ้โห
มีข้อเสนอค่ะ
ว่ามาครับ
อันนี้เรียกว่ายำยำผักพูดเพราะค่ะ
หืม
ข้าวยำคะน้าค่ะ
ครับอะไรผักบุ้งเชาะอะไรนะ
ผักพูดเพราะค่ะ
ทุเชาะเป็นภาษาอะไรครับ
ผัก
โอ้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 
พูดเพราะ
โอ้พูดเพราะคะนะ โอ้
โอ้นี่เป็นภาษา
ครับเรามาดูบรรยากาศพี่น้องของเพื่อนครับวันนี้ เราเริ่มคุ้นเคยนะครับทุกคนรักใคร่กลมเกลียวแหม
พี่แล้วพี่จะให้พวกผมอยู่ทำไมอ่ะแล้วพี่ไปซูมเอาตรงนั้นอ่ะ
กินกินกินหมดเลยกินหมดเลย
วันนี้เป็นวันที่ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ห้า
สี่ ของงานอบรม
สามสิบสามเอ็ดหนึ่งสอง
หลงวันหลงเวลานะครับ เราก็มาดูอาหาร
เหตุของเมื่อคืนครับ
ว่างที่เรารับประทานกันก็เป็นเมนู เหมือนทุกวันครับเป็นผลไม้วันนี้มีทั้งอะไรเนี่ย
แคนตาลูป
มะละกอฮะมะละกอ
มะละกอแคนตาลูปหรือเมลอน
และพาพายา
แคน แคนตารุ
เมลอนมั้ง นี่ไง ก็เป็นแคนตาลูปอย่างหนึ่งเมลอนก็ก็แตงแบบมันจะหวานกว่าแคนตาลูป
แซนด์วิช
แซนด์วิช
แซนวิด
นะครับ
วิดจะไม่ได้
วันนี้นะครับ ก็กลิ่นมาก่อนฮะเย็นตาโฟ หอมสี ฝั่งนี้ครับก็จะมีหลน อันนี้หลนอะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นหลนเต้าเจี้ยวนะฮะ
น่าจะใช่นะ
แกงเหลือง
ต้องกินแครอทมีเบต้าแค
เอาหลนปลาเค็มฮะ
ล้นล้นล้นปูไหมครับ
โรทีนผิวจะได้ขาวสวย
หลนหลนปลาเค็ม หลนปลาเค็ม
ผักเว้ย
ครับ
เขากินกันเลย
ผักสีนี้นะคะ มีเบต้าแคโรทีนนะคะบำรุงผิวพรรณนะคะไม่
เดี๋ยวพ่อแม่เสียใจ
แม่ผมอะ
และ แล้วก็ไม่เป็นมะเร็งผิวหนัง
มีเบต้าแคโรทีนเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่ากลัวอย่ากลัว
ไม่เอาไม่อยากอยู่นาน
อยู่เท่าไหร่พี่อยู่อยู่จนหมดอยู่จนหมดประสิทธิภาพ
อยู่นานเป็นหนี้เยอะไม่เอา
จะรีบไปไหน อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ไก่ครับ
อ่า ท่านใดที่เป็นเก๋าเป็นเก้า ก็กินเยอะๆ
เออไม่เอาดีกว่านะ